เชลซีภายใต้การคุมทัพของโธมัส ทูเคิลโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงโดยไม่แพ้ใครมาแล้ว 10 นัดติดต่อกัน ซึ่งหนึ่งในนักเตะคู่บุญของทูเคิลที่เชลซีอีกหนึ่งคน คงจะหนีไม่พ้นเมสัน เมาท์ มิดฟิลด์ดาวรุ่งที่ทูเคิลจัดการปรับเปลี่ยนดันขึ้นไปยืนเป็นตัวรุกแบบเต็มตัว และเขาก็โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นจนพาเชลซีชนะได้ถึง 7 นัดและเสมอไป 3 นัด โดยในวันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักเบื้องลึกเบื้องหลังของยอดมิดฟิลด์อัจฉริยะแห่งทัพสิงโตน้ำเงินคราม ที่มีชื่อว่าเมสัน เมาท์ และก่อนที่จะไปรับชมเรื่องราวของเขา ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์และถูกใจทุกคน เมื่อดูจบก็ช่วยกันกดไลค์และกดติดตามให้พวกเราหน่อยนะครับ ซึ่งถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ตามมากันเลยครับ เมสัน เมาท์เกิดเมื่อวันที่ 10 มกราคม ปี 1999 ณ เมืองพอร์ตสมัธประเทศอังกฤษ ปัจจุบันอายุ 22 ปี สูง 178 เซนติเมตร ลงเล่นได้ทั้งในตำแหน่งมิดฟิลด์แดนกลางและมิดฟิลด์ตัวรุกให้กับสโมสรเชลซีและทีมชาติอังกฤษ โดยเมสัน เมาท์ถือว่าเป็นนักเตะ DNA ของสิงโตน้ำเงินครามอย่างแท้จริง ซึ่งเขาเข้าร่วมอะคาเดมี่ของเชลซีตั้งแต่อายุเพียงแค่ 6 ขวบ และพัฒนาฝีเท้าจนได้เป็นกัปตันของเชลซีชุดเยาวชน และพาทีมคว้าแชมป์ยูธคัพ 2 สมัยติดต่อกัน และคว้าแชมป์ลีกและแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกอย่างละ 1 สมัย ซึ่งจากผลงานที่ยอดเยี่ยมทำให้เมสัน เมาท์ได้รับการเซ็นสัญญาเป็นนักเตะอาชีพของเชลซีในปี 2017 และในปีเดียวกันนั้น เมสัน เมาท์ถูกส่งตัวไปให้วิสเทสทีมในลีกฮอลแลนด์ยืมใช้งาน 1 ฤดูกาล ซึ่งที่วิสเทสนั้น เมสัน เมาท์โชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรง โดยเขาลงเล่นไปทั้งหมด 39 นัด ยิงไป 14 ประตูกับอีก 10 แอสซิสต์ พาวิสเทสจบอันดับที่ 6 ของตารางและคว้าตั๋วไปลงเล่นในศึกยูโรปาลีกได้สำเร็จ และที่สำคัญในปีนั้นรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำสโมสรวิสเทสตกเป็นของดาวรุ่งวัย 18 ปีที่มีชื่อว่าเมสัน เมาท์ โดยปีต่อมาในปี 2018 เมสัน เมาท์ถูกปล่อยยืมตัวอีกครั้ง โดยครั้งนี้เขาถูกส่งตัวไปสู่ลีกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษกับสโมสรดาร์บี้เคาน์ตี้ที่ตอนนั้นมีตำนานตลอดกาลของเชลซีอย่างแฟรงค์ แลมพาร์ดคุมทัพอยู่ ซึ่งในปีนั้นจากการผนึกกำลังกันของเมสัน เมาท์และแฟรงค์ แลมพาร์ด 2 DNA จากเชลซี พวกเขาเกือบพาดาร์บี้เคาน์ตี้เลื่อนชั้นขึ้นสู่ศึกพรีเมียร์ลีกได้สำเร็จ แต่น่าเสียดายที่ดาร์บี้ไปพลาดท่าพ่ายให้กับแอสตันวิลล่าในรอบเพลย์ออฟขึ้นสู่พรีเมียร์ลีกนัดชิงชนะเลิศ อย่างไรก็ตามในปีนั้น เมสัน เมาท์กดไปถึง 11 ประตูกับอีก 5 แอสซิสต์จากการลงเล่นทั้งหมด 44 นัด และเขาถูกดึงตัวคืนสู่เชลซีพร้อมกับแฟรงค์ แลมพาร์ดหลังจากจบฤดูกาลนั้น ซึ่งเชลซีภายใต้การคุมทัพของแฟรงค์ แลมพาร์ดในปี 2019 คือทีมที่ถูกแบนห้ามทำการซื้อขายนักเตะ ทำให้แลมพาร์ดต้องดันบรรดาแข้งดาวรุ่งของทีมหลายรายขึ้นมาผสมผสานกับแข้งตัวหลักของทีม ซึ่งเมสัน เมาท์คือหนึ่งในบรรดานักเตะดาวรุ่งกลุ่มนั้น และจากการที่เคยร่วมงานกันมาแล้ว 1 ปีเต็มๆที่ดาร์บี้เคาน์ตี้ ทำให้เมสัน เมาท์ยึดตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวหลักของเชลซีในยุคของแฟรงค์ แลมพาร์ดได้อย่างไม่ยากเย็น โดยในปีนั้นเมสัน เมาท์ลงเล่นไปทั้งหมด 53 นัด ยิงไป 8 ประตูกับอีก 5 แอสซิสต์ และพาเชลซีจบอันดับที่ 4 ของศึกพรีเมียร์ลีกและคว้าตั๋วไปลงเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าได้สำเร็จ ซึ่งในฤดูกาลปัจจุบันหรือฤดูกาล 2020-2021 เมสัน เมาท์ออกสตาร์ทในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวหลักของเชลซีเช่นเคย แต่แล้วจุดหักเหของเชลซีก็เกิดขึ้น เมื่อทีมทำผลงานได้อย่างย่ำแย่ จนทำให้มีการปลดแฟรงค์ แลมพาร์ดออกจากตำแหน่งกุนซือ และบอร์ดบริหารทำการดึงโทมัส ทูเคิลกุนซือชาวเยอรมันเข้ามาคุมทัพแทน ซึ่งเชลซีภายใต้การคุมทัพของโทมัส ทูเคิลเขามองว่าเมสัน เมาท์นั้นมีดีเกินกว่าที่จะยืนอยู่ในตำแหน่งมิดฟิลด์ทำให้ทูเคิลจัดการดันเมาท์ขึ้นไปเล่นในเกมรุกแบบเต็มตัว และในเวลาต่อมามันนำมาซึ่งการไม่แพ้ใคร 10 นัดติดต่อกันของเชลซี ซึ่งในขณะนี้เมสัน เมาท์ลงเล่นไปแล้วทั้งหมด 36 นัด ยิงไป 6 ประตูกับอีก 5 แอสซิสต์ ซึ่งจากฟอร์มที่ร้อนแรงเกินห้ามใจของเมสัน เมาท์ณขณะนี้ จำนวนประตูและแอสซิสต์ของเขาคงไม่หยุดเพียงเท่านี้อย่างแน่นอน ในนามทีมชาติ เมสัน เมาท์ติดทีมชาติอังกฤษชุดเยาวชนไล่ตั้งแต่ชุด U16 U17 U18 U19 และ U21 ซึ่งผลงานที่ยอดเยี่ยมที่สุดของเมสัน เมาท์คงหนีไม่พ้นการพาทีมชาติอังกฤษชุด U19 คว้าแชมป์ฟุตบอลยูโรมาครองได้สำเร็จในปี 2017 และที่สำคัญเขายังคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์นั้นไปครองได้อีกด้วย โดยปัจจุบันเมสัน เมาท์ติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ไปแล้วทั้งหมด 13 นัด และทำไปได้ 3 ประตู จากฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมของเมสัน เมาท์ในตอนนี้ทำให้เขาถูกคาดหวังจากแฟนบอลว่าจะก้าวขึ้นไปเป็นหนึ่งในนักเตะระดับตำนานให้กับเชลซีได้ในอนาคต และแฟนบอลเชลซีต่างมั่นใจว่าเมสัน เมาท์จะก้าวขึ้นไปเป็นตำนานของทีมชาติอังกฤษ อย่างเดียวกับที่แฟรงค์ แลมพาร์ดนักเตะระดับตำนานของเชลซีเคยทำไว้ก่อนหน้านี้ สวัสดีครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ทุกคนมีความเห็นว่ายังไงเกี่ยวกับตัวของเมสัน เมาท์กันบ้าง ลองคอมเมนต์พูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ดูได้นะครับ และช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของช่องเรา ขอบคุณครับ